วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม บ้านสิม ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ บนเนื้อที่ 300 ไร่ ห่างจากตัวเมืองอุทุมพรพิสัยประมาณ 17 กิโลเมตร วัดนี้สร้างขึ้นในความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องพญานาค มีองค์พญานาคให้สักการะหลายองค์หลายปางค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาชมวัดป่าศรีมงคลรัตนารามค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือจุดบูชาธูปเทียนเพื่อไหว้สักการะค่ะ ไหว้พระแก้วมรกตและเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายดวงชะตา ถ้ำพญานาค ถ้ำแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐ์พระพุทธรูปคล้ายกับวังพญานาคในวรรณคดี ภายในถ้ำมีความอลังการด้วยรูปปั้นพญานาคที่อ่อนช้อยงดงาม มีการจำลองหินงอกหินย้อย ประดับหลอดไฟหลากสี ให้รู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำพญานาคใต้น้ำ ให้ดูศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธ บริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งปราชญ์งามวิลาสคำสอนกลอนพญา
นอกจากนี้นะคะ ภายในถ้ำยังมีการรวบรวมรูปหล่อนาคาธิบดีขนาดใหญ่ทั้ง4ตระกูล 9 นาคาธิบดี และพญานาคราชที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค ชั้นที่2 เป็นสวรรค์ต่อมนุษย์ เป็นการแสดงการทำคุณงามความดีของมนุษย์จนได้เกิดเป็นเทวดา ชั้นที่ 3 เป็นการเล่าเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ที่ทำนุบำรุงศาสนา ส่วนชั้นที่ 4 ที่ 5 จะเป็นพระมหาเจดีย์ค่ะ และมีการฝึกอบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
สาธุสาธุขอบูชา สาธุทั่วมาลาทรงกลิ่นหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวาย พระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัย สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม เป็นวัดที่มีทัศนะเป็นป่า เหมาะแก่การสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง และเป็นวัดที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยววัดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาทางรวยกันค่ะ
ทุกคนที่มาเที่ยววัดก็จะมาขอโชคลาภจากแม่ตะเคียนทอง